ถึงเวลา Ready ส่งต่อพลังบวก เพื่อทุกบทบาท ดื่ม Ready พร้อมให้ทุกวันไปสุด Ready ถึง Lady
ภาพโดยรวมเนี่ยของสถานการณ์เหมือนจะดูดีขึ้นบ้างนะครับผมในแง่ของตัวสงครามการค้าเนอะนะครับผมก็อย่างน้อยก็เริ่มมีการเจรจากันอย่างที่ว่านะครับผมนะแล้วก็ตลาดก็มีการปรับตัวดีขึ้นบ้างนะครับผมนะแต่ว่าก็ช่วงหลังๆนี่ก็เริ่มปรับลดลงอีกแล้วนะครับผมเมื่อวานนี้ก็มีข่าว เรียกว่า confirm ไม่ confirm ไม่รู้แหละว่ากับไต้หวันมีภาพที่จะดีขึ้นอะไรต่างๆก็เลยทำให้ตัวเรื่องของ ทางฝั่งของค่าเงินไต้หวันมีแข็งค่าขึ้นอะไรต่างๆแต่แต่แล้วก็ภาพดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับผมแต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยก็อย่างน้อยก็คือได้ได้มีการคุยกันในหลายหลายประเทศแล้วนะครับผมแต่ว่า พอเข้ามาสู่ในเรื่องของการคุยกันเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะครับผมการเจรจามันยังอีกยาวไกลเนอะนะคุยกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็มีประเด็นที่เขาต้องการปกป้องมีชู่ในแต่ละประเทศอะไรเงี้ยค่อนข้างชัดเจนนะครับผมแล้วก็มีตัวอื่นๆที่ เขาก็อาจจะเอามาต่อรองได้อย่างเช่นในกรณีญี่ปุ่นก็คือเรื่องของตัวการถือครองพันธบัตรสหรัฐที่ยังอยู่ระดับสูงอะไรต่างๆนะครับผมก็ก็มีสิทธิ์ที่จะเอาตัวนี้มาเล่นได้นะครับผมตัวนี้มันก็จะยากขึ้นนะครับผมแต่ว่าแน่นอนนะครับผมในฝั่งของเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณแล้วในระดับหนึ่งนะครับผมอเมริกาเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะออกมาค่อนข้างโอเคนะครับผมแต่ว่าในหลายจุดนะครับผมก็เริ่มเห็นสัญญาณที่เสี่ยงมากขึ้นการจ้างงานใหญ่เนี่ยถึงโอเคแต่ว่าการจ้างงานภาคเอกชนที่เรียกว่าตัว เอ ดี พี นะฮะเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยเห็นสัญญาณลดลงเลยซึ่งการจ้างงานเอกชนเนี่ย เขาเป็นไปวัดบริษัทนะครับบริษัทที่ที่มีการจ่ายเงินเดือนนะที่เรียกว่า payroll เนี่ยก็จะเห็นภาพว่าจริงๆการจ่ายงานตัวเรื่องของการจ้างงานแบบบริษัทเนี่ยเริ่มมีการที่จะปลดลดคนงานแล้วแต่การจ้างงานที่รวมพวก เอส เอ็ม อี รวมทั่วประเทศอเมริกาเนี่ยยังยังยังอยู่แต่ก็คงต้องติดตามต่อไปนะครับผมนะ ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าไปดูในภาพใหญ่อย่างเรื่อง ไอ เอ็ม เอฟ เขาก็เคยก็ได้มีการปรับประมาณการเศรษฐกิจลงนะจากความเสี่ยงสงครามการค้าที่อื่นก็มีการปรับลงเช่นกันนะครับผมรวมถึง ในในหลายที่นะครับผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตัว ฝั่งด้าน แบงก์ชาติก็มีการปรับลด จี ดี พี นะฮะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในแง่ของบ้านเรานะครับผมนะแล้วก็ อันนี้คือในกรณีที่ดีก็คือเรื่องของตัว ภาษีอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปนะฮะภาษีเรากับอเมริกาแต่ถ้าภาษีการมาเป็นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใกล้ใกล้ใกล้ๆที่ที่ InnovestX ของเรามองเนี่ยก็ตัวเศรษฐกิจก็จะเหลือแค่ หนึ่งจุดสาม นะครับผมนะแล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นทิศทางที่ค่อนข้างชะลอลงนะครับผมแล้วก็ถ้ามองในจากภาพตรงนั้นเนี่ยรวมไปถึงเรื่องของการที่ Moody's นะบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือมีการปรับมุมมองเครดิตเรตติ้งของ มุมมองนะครับเป็น outlook ของ credit rating นะครับผมจาก stable เป็น negative นะครับเป็นครั้งแรกนะครับในรอบ สิบเจ็ด ปีแต่ว่าเรื่องของความน่าเชื่อถือเนี่ยยังอยู่ที่เลเวลที่เป็น บี เอ เอ plus อยู่นะครับผมก็เป็นระดับที่ลงทุนได้ถึงแม้จะยังไม่เข้าสู่เกรด A ก็ตามเนี่ยนะครับผมก็สะท้อนถึงความกังวลของเศรษฐกิจไทยนะครับผมที่ความไม่แน่นอนสูงขึ้นนะฮะเรื่องของสงครามการค้าที่มากขึ้นนะครับผมนะและถ้าเทียบกับในเรื่องของหนี้สาธารณะเราอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่จุดสอง นะครับผมก็ ไม่ได้สูงมากนะฮะแต่ว่า point หลักคือถ้าเผื่อการเติบโตไม่ดีเนี่ยแล้วก็ มันก็จะทำให้รายได้ที่ได้จากภาษีค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็ทำให้รัฐบาลต้องขาดดุลมากขึ้นก็ออกหนี้มามากขึ้นแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้ได้ก็เลยเอาลุกก็เลยเป็น negative มากขึ้นนะครับผมนะ
อืม
คราวนี้เนี่ยประเด็นข่าวในในข่าวในเรื่องของ Moody's หรือในข่าวในแง่ของเศรษฐกิจที่กำลังจะถอยลงเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมอย่างบ้านเราเนี่ยค่อนข้างชัดเจนก็คือล่าสุดก็คือเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อก็ออกมาติดลบนะครับผม
ก็ติดลบแล้ว
ก็ ใช่ใช่ใช่ก็ หลายฝ่ายรวมถึงแบงก์ชาติและก็เราเนี่ยก็มีการปรับประมาณการตัวเรื่องเรื่องของเงินเฟ้อลงนะครับเพราะว่าเห็นโมเมนตัมแล้วแหละว่าไม่ไม่สู้ดีนะครับผมนะเรื่องของ ตัวการ ราคาสินค้าที่เป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยมันลดลงต่อเนื่องนะครับผมในขณะที่ demand ต่างๆมันก็ค่อนข้างแย่นะครับผมคุยกับนักวิเคราะห์ในบริษัทเนี่ยเขาก็บอกเลยชัดเจนว่าเห็นพวกตัวเรื่องของยอดค้าปลีกนะครับผมโดยเฉพาะสินค้าทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆกินดื่มแล้วก็ติดลบนะ แล้วยิ่งสินค้าที่เป็นคงทนเนี่ยติดลบในระดับเกือบสองหลักนะครับผมนะคือค่อนข้างแรงซึ่งพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยมันคือ demand ที่ค่อนข้างแย่นะครับผมในฝั่งของไทยเนี่ยซึ่งกำลังจะมีมากขึ้น
ใช้เงินแล้ว
ใช่ใช่ใช่คนคนกังวลมากขึ้นนะครับผมนะที่เราเคยเห็นข่าวว่าแบบว่าเฮ้ยว่าบางวันวันธรรมดาเนี่ยห้างร้านต่างๆเนี่ยคน ห้างเนี่ยไม่มีคนเข้าเลยเงียบเหงาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะยิ่งมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับผมอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลนะฮะแต่อย่างที่เรียนไปว่าข่าวร้ายต่างๆในแง่เศรษฐกิจในแง่ของการปรับลดเครดิตของ Moody's เนี่ยก็ยังมีข่าวดีข่าวดีก็คือเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลไทยนะครับผมนะดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้ขึ้นนะครับผมดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับทรงๆนะฮะสิบปีอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า สองปีก็อยู่แถว หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า แถวนั้นนะครับผมคือคือเรียกว่าเป็นเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็ค่อนข้างน่าเซอร์ไพรส์หรือน่าประหลาดใจด้วยเพราะว่าบริษัทจัดอันดับเครดิตเรตติ้งเนี่ยมีการปรับ ลดมุมมองเนี่ยตามหลักการแล้วเนี่ยจะมาคนจะต้องกังวลแล้วไม่ถือพันธบัตรรัฐบาลเรามากขึ้นกลายเป็นว่าตอนนี้ถือมากขึ้นนะครับผมจริงๆตอนนี้สองสิบปีตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับผมก็ก็ลงมาอีกนะครับผมนะซึ่งถ้าเป็นภาพเช่นนี้จริงๆนะแล้วยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราเราได้ยินข่าวกันนะฮะวันที่ทางฝั่งของกระทรวงการคลังมีการจัดงานหนึ่งร้อยห้าสิบปีใช่ไหมครับผมก็มีการออกตัวพันธบัตรออมทรัพย์หนึ่งร้อยห้าสิบปีของสบนเขา สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเนี่ยคนต่อคิวยาวบางทีไปต่อคิวข้ามคืนอะไรต่างๆนะครับผมคือมี demand มากในเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลนะครับผมนะมันแสดงว่า รัฐบาลเนี่ยหมายถึงตัวเรื่องของ คนเนี่ยมียังมีความต้องการที่จะลงทุนนะครับผมนะโดยเฉพาะยิ่งความเสี่ยงเรื่องของดอกเบี้ยที่จะลดลงต่อเนื่องจาก
คือต้องการความชัวร์ดอกต่ำไม่เป็นไรอะแต่เอาอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วผลตอบแทนก็ดีระดับหนึ่งประมาณสองประมาณสามเปอร์เซ็นต์เข้าใจว่านะครับพันธบัตรของทางสบนเขาเนี่ยฉะนั้นอันนี้คือ point ที่ผ่านมาเงินก็ไหลเข้าประเทศไทยค่อนข้างเยอะใช่ไหมเงินเข้าซื้อพันธบัตรเนี่ยนะครับผมมาประมาณ หกหมื่นสี่พัน ล้านนะครับผมนะ
อืม
แล้วยิ่งในในประเทศก็มีความต้องการเช่นนี้เนี่ยผมก็เสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเศรษฐกิจไทยมันจะมีแนวโน้มแย่ต่อไปอย่างที่เคยเรียนไปเรียนทั้งสองท่านไปหลายครั้งใช่ไหมฮะว่าถ้าเศรษฐกิจไทยแย่โดยเฉพาะภาคต่างประเทศสิ่งที่ต้องแก้คือภาคในประเทศภาคในประเทศต้องลงทุนจะลงทุนก็มีการสามารถที่จะระดมเงินกู้ได้ซึ่งระดมเงินกู้ตอนนี้ก็ดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูงนักนะครับผมแล้วก็เอาไปลงทุน
อืม ก็เป็นจังหวะที่ดีอ่า
ใช่ในการระดมทุนเพื่อไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานซึ่งไอโครงสร้างพื้นฐานก็อย่างที่เคยคุยกันสี่ล้านล้านต่างๆเนี่ยในห้าปีข้างหน้าเนี่ยก็วางแผนมาชัดๆเลยจะทำตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็รีบรีบทำรีบระดมใช้ครึ่งปีหลังนี่รีบทำเลยเพราะว่าเศรษฐกิจมันจะแย่มากครึ่งปีหลัง คือตอนนี้แย่อยู่แล้วแต่ว่าครึ่งปีหลังมันจะแย่มหาศาลนะครับผมฉะนั้น
อืม
ภาครัฐควรที่จะต้องเร่งการระดมทุนในตรงนี้ในขณะเดียวกันกับแบงก์ชาตินะครับก็ควรที่จะต้องผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเพิ่มปริมาณเงินนะครับผมเพราะว่าถ้าเผื่อมีการระดมทุนระดมเงินจากภาครัฐเนี่ยตามหลักการแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวเรื่องของดอกเบี้ยในในตลาดพันธบัตรดอกเบี้ยในในตลาดการเงินเนี่ยมันจะตึงตัวขึ้นเขาเรียกว่า
อืม
crowding out effect ใช่ไหมเพราะว่ามันมี demand ในเงินทุนจากฝั่งภาครัฐฉะนั้นเงินทุนจากคนที่คนที่ฝากเงินคนที่อะไรมันก็จะลดลงใช่ไหมคือแบงก์ก็จะมีเงินน้อยลงดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้นเนี่ยถ้าแบงก์ชาติสามารถที่จะมีการระดมเงินเข้ามานะก็คือมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมในลักษณะเดียวกับ คิว อี เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับผมภาพจากที่เขาเรียกว่า crowding out คือภาค public investment เนี่ยมัน crowding out private investment คือการลงทุนภาครัฐเป็นการดึงการการลงทุนภาคเอกชนออกไป หมายถึงเพราะว่าไปดึงเงินออกไปใช่ไหมมันจะกลับกันกลายเป็นว่าการลงทุนภาครัฐจะเป็นการเกื้อหนุนให้การลงทุนภาคเอกชนเพิ่มขึ้นเพราะว่าปกติการลงทุนภาครัฐคือการสร้างถนนสะพานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดการจัดซื้อ
อืม
ครับ
จัดจ้างมีการรับเหมาผู้รับเหมาก็จะมีมากขึ้นตัวเรื่องของ ตัวคนงานต่างๆก็จะเข้ามาจะเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันก็จะทำให้เกิดเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับผู้รับเหมาคนงานเขาก็ต้องการต้องกินต้องใช้ใช่ไหมมันก็จะมีเงินหนุนมากขึ้นนะครับผมนะอันนี้เป็นภาพหลักที่ที่ภาครัฐควรที่จะเห็นภาพแล้วก็ แล้วก็ทำในตรงนี้นะครับผมนะนอกจากนั้นก็คือเรื่องของการเร่งเจรจา ทวิภาคีกับสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับผมก็ก็ประเด็นนี้ก็ควรที่จะ ควรควรที่จะมีการเร่งในจุดนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าดูสิในขณะที่ อินเดียเนี่ยข้างหนึ่งเขาคุยกับอเมริกากำลังจะมีดีลกันเร็วๆนี้ข้างหนึ่งเขาคุยกับอังกฤษนะครับผมถ้าฟังข่าวใช่ไหมฮะข่าวเมื่อเช้านี้เลยเนี่ยเขาสำเร็จดีลกับทางอังกฤษแล้วนะฮะมีการทำ เอฟ ที เอ ต่างๆเพราะต่อไปเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปเลยว่า
เขาก็จะคุยกับคู่ค้าที่ละลายละลาย
ทั้งอเมริกาและจีนเนี่ย
อืม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็คือเราต้องหลีกในระยะยาวเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงการค้ากับอเมริกาพูดตรงๆนะครับเพราะว่าอเมริกาคือไม่แน่นอนแล้วแล้วมามาบีบบีบบีบอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ความที่จะเป็นพี่ใหญ่ของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมันไม่น่าเชื่อถืออ่ะเออเราจะค้าขายกับเขาเราจะลำบากในระยะต่อไปเราโดนบีบเราโดนกดอย่างนี้ไม่มันไม่ใช่อ่ะเราก็ต้องไปค้าขายกับประเทศที่ที่เรียกว่าสามารถจะค้าขายโดยเสรีมากกว่านะครับผมฉะนั้นยุโรปเนี่ยยังไม่มี
อืม
เอฟ ที เอ ก็ควรที่จะรีบทำนะอังกฤษด้วยแล้วก็ที่อื่นๆด้วยนะครับผมแล้วก็เปิดตลาดใหม่ กับทางฝั่งของ ทางเอเชียกลางเอเชีย ทางฝั่งของด้านเอเชียใต้นะครับแล้วก็ตะวันออกกลางแอฟริกาอะไรต่างๆแล้วควรจะผลักดันในตรงนี้มากๆนะครับผมนะ
อ่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการเจรจากับอเมริกานะครับผมซึ่งซึ่งก็เราก็ยังเป็น เรียกว่าอยู่ล้าหลังนะครับผมถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นๆที่เขามีการเจรจากันแล้วในระดับหนึ่งก็มีเห็นเห็นภาพแล้วว่าเขาไปถึงไหนนะแต่
เรามีดิวลับอาจารย์
บ้านเราเนี่ยยังไม่ชัดเจน ก็ไอ้ดีลลับเนี่ยแหละนะครับผมคือจริงๆก็อย่างที่ เคย มีมีกระแสข่าวมาใช่ไหมตอนที่ คุณทักษิณนะท่านทักษิณจะไปพูดให้ ตัวเรื่องของสภาเรื่องของหอการค้าไทยอเมริกาเนี่ยซึ่งข่าวไทยอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้เอามาออกมากแต่ว่าข่าวต่างประเทศก็คือบูมเบิร์กไม่เข้ามาออกสองคำที่ท่านทักษิณพูดคำแรกคือพูดว่าเจรจากับอเมริกายาก คำที่สองคือพูดว่า เราเกินดุลการค้ากับอเมริกาปานกลางแต่เราขาดดุลการค้ากับจีนมากเราต้องเอ่อเนี่ยปัญหานี้เป็นปัญหาที่ไม่ปกติแล้วเราต้องมีการแก้ไข
อืม
ถ้าฟังดีๆคำสองคำนี้ไม่น่าจะมาจากฝั่งของไทยแต่น่าจะมาจากคนฝั่งของทรัมป์เพราะว่าแนวคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำหลังที่บอกว่าเราเกินดุลการค้ากับอเมริกาปานกลางแต่ขาดดุลกับจีนมากแสดงว่ามันต้องมีการปรับเนี่ยมันแปลว่ามันแปลว่าคือมันคือ logic ของฝั่งทรัมป์เขาเลยเขาที่
จะบีบเราให้เลือกข้าง
ใช่ใช่คือฉะนั้นผมผมเชื่อว่าดีลลับมีคุยเยอะคุยแต่ว่าคุยคือคุยแบบโดนบีบและที่เราไปเสนอว่าเราจะ ขัดเรียกว่าลดการเกินดุลการค้ากับอเมริกาภายในห้าปีให้เหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่เอาหรอกเพราะว่าคุณทรัมป์เนี่ยเขาต้องเขาอยู่แค่สี่ปี
อืม อืม ก็อยู่สี่ปี
แล้วเขาต้องการใช่แล้วก็ต้องการให้สมดุลภายในสี่เดือนคือคือให้เห็นภาพเร็วๆไม่ใช่ใช่ไหมฉะนั้นทางแก้ของไทยก็คือถ้าเผื่ออยากจะจะจะเรียกว่าจะจบดีลนี้ปิดดีลนี้บอกว่าเราจะนำเข้าเครื่องเครื่องจักรกลการเกษตรแล้วก็การก่อสร้างจากสหรัฐจำนวนมากเพราะว่าเราจะกำลังจะมี การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เราต้องการที่จะพัฒนาผลิตภาพทางการเกษตรของบ้านเราเพิ่มมากขึ้นเราจะนำเข้ารถจักรรถขุดดินของแคทเทอร์พิลล่ามากขึ้นก็เครื่องมือเครื่องจักรจักรกลใหญ่ๆในการขุดเรื่องของการ การก่อสร้างการขุดเจาะอะไรต่างๆจากอเมริกาเนี่ยพอเป็นภาพเช่นนี้โอ้โหการที่เราเกินดุลมหาศาลมันจะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วมันก็ดีต่อประเทศไทยด้วยเพราะว่าเราจะได้หนึ่งเราจะได้ก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานอันที่สองก็คือเราจะได้มาพัฒนาประสิทธิภาพด้านการเกษตรของเราซึ่งผลผลิตต่อไร่ก็ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับที่อื่นอย่างเช่นเวียดนามนะครับผมฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นแล้วก็มันก็ทำได้อย่างรวดเร็วดีกว่าที่เราบอกเราจะไปนำเข้าถั่วเหลืองเราจะไปนำเข้าเครื่องในสัตว์มาจะมาป่นเป็นอาหารสัตว์อะไรเงี้ยมันไม่รู้จะกี่ปีอะมันจะถึงสมดุลใช่ไหมครับผมก็อันนี้ก็เลยอยากเรียนว่าสี่ห้าข้อที่เสนอเนี่ยควรเป็นสิ่งที่ทางรัฐเนี่ยขอขอเอาให้อยากให้นำกลับไปคิดให้หนักๆนะครับผมแล้วก็ผลักดันไปไม่ไม่ฉะนั้นมันจะแย่เรื่อยๆแล้วประเทศไทยแล้ว
ครับ แต่แต่ปัญหาใหญ่อาจารย์ก็คือว่า
ครับผม
ก็มีคนเสนอแนะเยอะแยะแต่จนป่านนี้ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่าง
ก็มัน อันนี้พูดยากครับมันก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของตัว leadership อะว่าว่ามันมีประเด็นอะไรยังไงก็คงต้องมีกลับไปไปดูตรงนี้ว่าเราจะผลักดันได้แค่ไหนคนที่มีอำนาจจริงๆควรที่จะพิจารณาจริงๆมองอย่างภาพใหญ่ไม่ใช่ว่ามุ่งเน้นแต่ละจุดแล้วก็เน้นแต่การเมืองเพราะว่าถ้ายังเน้นแต่การเมืองและไม่รวมกันเป็นกลุ่มนะเอาความคิดจากทุกฝ่ายเข้ามาแล้วก็ทำให้เป็นทีมไทยแลนด์จริงๆเนี่ย เราก็ไม่รอดแน่ครับผมในในเรื่องของสงครามการค้าครั้งนี้ครับผมครับ
ถึงเวลาซ่า ดื่ม Ready Sparkling กลิ่น Rose Cherry
และ citrus fruity สดชื่น Fresh ดาว
Ready Sparkling
พลังสวยซ่า Ready ถึง Lady